สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ หลังเลิกงานพอจะมีเวลานะคะ ห่างจากบ้านนุกไปบ้านเพื่อนประมาณขับรถ 20 นาทีก็ถึงนะคะ นุกพามาดูลูกแมวที่แม่เขาคาบลูกมาไว้ที่บ้านเพื่อนนะคะ นี่นะคะ โชคดีที่ได้กรงใหญ่แบบนี้มานะคะ คือใหญ่เท่านี้รู้ไหมคะว่าเท่าไหร่ 300 กว่าบาทเองนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นอันเดียวกับกันกับที่นุกซื้อมาจากที่อันแดงๆอ่ะกรงแดงๆอ่ะที่อยู่หน้าบ้านนุกอ่ะ แต่อันนี้มันเป็นแบบของที่เขาเอามาโชว์ เขาก็เลยลดราคาให้ <laughs> ครึ่งต่อครึ่งมากเลย เพราะว่าเขาเอามาโชว์แล้วมันก็จะออกไม่ มันเสียทรงนิดนึง แต่มันยังใช้ได้ดีโอเคนะคะ ก็เนี่ยค่ะ <coughs> เด็กน้อยทั้ง3ที่แม่เขาคาบมาไว้ที่บ้านเพื่อนนะคะ คือจริงๆแล้วนุกอยากมานะคะ อยากมาดูพวกเขา ทีนี้ก็พอมีเวลานะคะ พอมีเวลา เพื่อนก็เลยพามานะคะ พามาจากบ้านนุกมาบ้านเพื่อนก็ขับรถไม่เร็ว ขับปกติก็ประมาณ 20 นาทีก็ถึงบ้านเพื่อนนะคะ คนละหมู่บ้านนะคะ คนละหมู่บ้าน คนละอำเภอ คนละอำเภอ เด็กๆก็หน้าตาประมาณนี้นะคะ หน้าตาประมาณนี้ เขาจะเป็นออกสีโทนเดียวกัน มีตัวเมีย นกดูแล้วมีตัวเมีย2 มีตัวผู้1 ก็เลยพากันนึกชื่อได้ ให้น้องชื่อ บุญมี บุญหลาย บุญรอดนะคะ คือพวกเขามีบุญจริงๆนะคะ แม่เขาก็เอามาไว้ถูกบ้านด้วย มันเขามีเซนส์นะคะ ว่ามาอยู่ที่นี่แหละ เดี๋ยวพวกหนูจะดีเองอะไรเงี้ย แต่ว่าแม่เขาไม่มานะคะ แม่เขาไม่เห็นเลยนะคะ ไม่เห็นเลย เพราะว่า คือเพื่อนนุกก็เอาอาหารเทไว้นะคะ เทไว้ตรงที่เขาเคยมากินน่ะ คิดว่าเขาน่าจะเป็นอันตรายนะคะ เพราะว่าดูน้องหลับน่ารัก น่ารักมากเลย กลัวจะเกิดอันตรายกับเขามากกว่านะคะ เพราะว่าปกติแมวเขา <laughs> ดูเขาง่วงนอนกัน ปกติแมวเขาจะไม่ทิ้งลูกนะคะ เขาจะไม่ทิ้งลูก หรือเขาเป็นอะไร เป็นอันตรายอะไรไหมนะคะ ลูกเขาก็ตอนนี้เริ่มปรับตัวได้นะคะ เริ่มปรับตัวได้ เพราะว่าเพื่อนนุกก็พูดคุยหยอกล้อเล่นกับเขานะคะ เพื่อนก็เลี้ยงแมวไว้บนบ้านนะคะ บ้านเพื่อนก็สภาพตามที่เห็น เพื่อนก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร แล้วก็ช่วงนี้ก็ยังว่างงาน เพราะว่า <coughs> เขาเป็นอัตราจ้างเนาะ เป็นอัตราจ้าง แต่เขาไม่ได้เป็นครูนะคะ เป็นอัตราจ้าง ลูกจ้างอะ ลูกจ้าง ลูกจ้างใน กรมในป่าไม้อะ เป็นลูกจ้างที่เขาจ้าง มีงบประมาณมาเขาก็จ้างหมดงบเขาก็ไม่รู้จะมีจ้างต่อไหมอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อนก็เลยอยู่บ้านว่างๆเลยตอนนี้คือมัน <laughs> เหมือนแมวรู้เลย เหมือนแม่แมวรู้เลยว่าตอนนี้เขาว่างอยู่ เขาตกงานอยู่ พวกหนูไปอยู่กับเขา เหมือนแม่แมวรู้เลย <laughs> เอาคาบลูกมาแล้วก็ไม่มาเลยนะคะ เนี่ยนุกต้องมีอะไรต้องแบ่งให้หมดเลย แบ่งให้เด็กๆที่นี่หมดเลยนะคะ เพราะว่า เพื่อนเขาก็ <laughs> จับต้นชนปลายไม่ถูกเนาะ ว่าเขาจะเริ่มต้นยังไง จะไปซื้ออะไรมาให้เขากินเขาอยู่เขานอนเขาพัก อยู่ในกรงอะไรยังไง คือทุกอย่าง ทุกอย่างก็ต้องใช้เงินหมดเลยนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณ ความสนับสนุนนะคะ ที่ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านเมตตา แล้วก็มีคุณน้าแล้วก็มีแม่นานะคะ ที่เมตตามานะคะ พรุ่งนี้นุกจะได้ไปซื้ออาหารมาให้เด็กๆด้วยนะคะ คือนุกต้องกราบขอบพระคุณทุกความเมตตานะคะ จะมากจะน้อยนุกก็น้อมรับไว้ด้วยความยินดี แล้วก็ปลื้มปิติดีใจมากนะคะ ที่มีคนเมตตาช่องเล็กๆ ถุงทองแมวสามขานะคะ ที่ คือ ไม่เมตตานุกก็เมตตาเด็กๆนะคะ เพราะว่านุกสงสารเขานะคะ สงสาร ถ้ามีอาหารให้พวกเขากินนุกก็โล่งนะคะ นุกก็โล่งใจนะคะ เด็กๆที่นี่มันมีในแมวเด็กหลายตัวค่ะ แมวเด็กเยอะ เด็กๆก็ชอบอาหารเปียกกันนะคะ ชอบอาหารเปียกกัน คุณน้าก็ได้ช่วยมาเช่นกันนะคะ ซึ่งนุกก็ไม่เคยลืมบุญคุณคุณน้าเลยนะคะ คุณน้าก็ช่วยหลายอย่าง แล้วก็ พี่กุ๊กไก่ แล้วก็ อีกหลายท่านที่ท่านไม่ประสงค์จะให้เอ่ยนามนะคะ นุกก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ ขอให้ชีวิตของ ทุกๆท่านนะมีแต่ความราบรื่นนะคะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยค่ะ มีแต่คน รักใคร่เอ็นดูเมตตาเหมือนอย่างที่ท่านเมตตาเด็กๆมานะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่มนะคะ นุกเพิ่งกินข้าวอิ่มเมื่อกี้นี้ เพราะว่า คือนุกไปดู <coughs> เนี่ยค่ะ ไปดูแมวเนี่ย ลูกแมวเนี่ย มันก็ทำให้เราค่ำมืดไปอีกกับการกลับมาแล้วมาดูแลเด็กๆนะคะ แต่นุกก็อยากมาหาเด็กๆ 3 บุญนี้นะคะ 3 บุญ บุญรอด บุญหลาย บุญมี นุก หนูชื่อแบบนี้ก็แล้วกันนะลูกนะ หนูจะได้มีบุญตลอดไปนะ <coughs> คลิปนี้นุกก็ทำช้าจริงๆนะคะ เพราะว่า เวลามันน้อยนิด <laughs> เวลา เลิกงานก็มีเวลานิดนึงก็เลย เพื่อนมารับไปดู <coughs> ลูกแมวนะคะ นุกก็อยากมาดูเขาด้วยนั่นแหละ พรุ่งนี้ก็จะได้ ไปซื้ออาหารมาให้เด็กๆค่ะ ขอบพระคุณแม่เสมอค่ะ แม่นาค่ะ ที่เมตตาเด็กๆ <coughs> พอดึกมาก็จะเป็นเสียงแบบนี้นะคะ เพราะว่า อากาศมันเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นุกจะลงคลิปให้ชมนะคะ ว่านุกไปซื้ออะไรมาให้เด็กๆบ้าง ขอบพระคุณทุกการรับชมรับฟัง ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ง่วงนอนแล้วเด็กๆ ใส่เสื้อให้ค่ะ ใส่เสื้อให้ ขนาดเสื้อไซส์เล็กสุดนะคะ ก็ยังไม่อยู่นะคะ ดู เขาต้องโตกว่านี้ก่อนนะคะ เขาต้องโตกว่านี้ก่อน อันนี้เสื้อไซส์เล็กสุดนะคะ ก็ยังไม่อยู่นะ ยังหลุดขาหลุดแขนได้นะคะ ไปไม่เป็นเลย <laughs> ตอนนี้ก็ จำน้องไม่ได้นะคะ หน้า รู้แต่ว่าตัวผู้ชาย น้องตัวผู้ชายตัวดำๆเข้มๆอ่ะ เขาชื่อบุญหลายนะคะ บุญหลาย และก็บุญรอด แล้วก็บุญมีนะคะ แล้วนุกก็ขอตัวกลับบ้านก่อน <laughs> กันนี้เดินทางกลับบ้านแล้วก็วิวสวยมากนะคะ เพราะว่าที่นี่เป็นบ้าน ที่นี่มันอยู่บนเขาเรียกว่าอะไร บ้านโคกนะคะ บ้านโคก บ้านไม่ใช่บ้านโคกค่ะ บ้านโนนค่ะ บ้านโนนม่วงนะคะ บ้านโนนม่วง อำเภอศรีธาตุนะคะ มันจะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ